ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่เกิดวันอังคาร ประจำวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ามกราคม ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามแล้ว ตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับนะ เอาละอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะ ผู้ที่เกิดนะครับ วันอังคารนะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับเกี่ยวเรื่องของการงานนะ เปิดสามใบนะครับ ดูซิจะได้เรื่องอะไรบ้าง การงานเนี่ยนะไพ่แนะนำว่าอย่างนี้นะครับ เวลาคุณจะทำอะไรเนี่ยนะให้ทำร่วมกับครอบครัว หนึ่งนะ สองให้ทำร่วมกับคนที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณสนิทหรือว่าคุยอะไรยังไงด้วยเนี่ย มันเป็นภาษาเดียวกัน นะถ้าจะร่วมงานกับเพื่อน หรือจะร่วมงานกับคนที่ใกล้ชิดเนี่ยนะให้ร่วมงานกับคนที่เรามีความรู้สึกว่าไม่กระอักกระอ่วนใจถ้าเลือกได้นะ เพราะไพ่นี้เป็นไพ่ครอบครัวนะจะมีพระแม่ปารวตีมีพระศิวะก็แปลงร่างเป็นสิงโตให้ภรรยานั่งอะเนาะแล้วก็มีองค์พระพิฆเนศตอน เด็กๆนะก็คือเป็นการบ่งบอกว่าถ้าเกิดเราทำอะไรยังไงก็แล้วแต่ให้นึกถึงครอบครัวนะบางคนก็อาจจะปรึกษาครอบครัวในเรื่องบางเรื่องนะเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่นะให้นึกถึงครอบครัวก่อนปรึกษาก่อนเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยจะได้ช่วยแก้ไขได้นะเอาละใบที่สองจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรใบที่สองได้พระมหากาลีนะในเรื่องของการงานของเราเนี่ยแน่นอนนะครับเราอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามา ขอให้เราสู้ไอ้คำว่าสู้เนี่ยก็ต้องสู้แบบมีสตินะไม่ใช่สู้แบบคลั่งอย่างองค์พระแม่ พระมหาการีเนี่ยเห็นว่าท่านอย่างนี้แต่จริงๆท่านมีสตินะและท่านก็มีปัญญาด้วยนะท่านต่อสู้กับมารมารเนี่ยแปลกมากเลยเวลาเลือดตกลงท้องเออลงพื้นก็เกิดใหม่เกิดใหม่เนี่ยท่านก็เลยมีปัญญาท่านก็เลยดื่มเลือดลงท่านเองเลยนะเพราะว่าเลือดถ้าไม่ไม่ตกพื้นก็จะไม่เกิดใหม่ใช่ไหมท่านก็เอามาดื่มนะก็เลยทำให้ท่านคลั่งนะก็เปรียบเสมือนตัวเราเองเวลาทำงานอะไรเนี่ยหนึ่งเลยนะเราเป็นคนมีความรู้ความสามารถเราต่อสู้เนี่ยเรามีโอกาสที่ชนะแต่การชนะของเรานั้นจะต้องอยู่ในเงื่อนไขของปัญญาด้วยนะในเรื่องราวต่างๆต้องมีการพิพิจารณาในเรื่องของเอ่อต่างๆแล้วก็ขอให้ทำเต็มที่นะการงานคุณก็นะครับจะประสบผลสำเร็จได้ปัญหามีเนี่ยสู้ไปเลยคุณชนะอยู่แล้วแต่ แต่มันทำให้เราเสียทรงอ่ะนะจากองค์พระแม่มหากาลีจากสวยๆอ่ะนะท่านสลัดคราบหมดเลยนะความงามไม่มีเลยนะออกสู้รบแบบสุดตัวเลยนะก็เปรียบเสมือนตัวเราเนี่ยก็ต้องเวลาทำอะไรก็ขอให้ตั้งใจเต็มที่แต่ต้องมาเงื่อนไขพร้อมกับสติด้วยนะครับนะสติปัญญาด้วยเอาละใบที่สามนะจะเตือนเกี่ยวในเรื่องของอันนี้ได้พระศิวะนาฏราชนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร นะพระศิวะนาฏราชเนี่ยเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่นิ่งไม่ได้แล้วจะอยู่แบบปกติไม่ได้แล้วปกติพระศิวะท่านจะเป็นคนที่นั่งสมาธิบ่อยมากแล้วก็จะไม่ค่อยยุ่งกับอะไรยังไงเท่าไหร่ชอบปล่อยวางนะเมื่อใดที่ท่านลุกขึ้นมาเต้นนั่นหมายถึงว่าจะต้องมีบางเรื่องบางราวที่เรา อดทนไม่ไหวแล้วนะเราจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาเราจะต้องไปเคลียร์ปัญหาเกี่ยวเรื่องของการงานระบบงานจะปล่อยให้มันเป็นไปตามวิถีไม่ได้แล้วนะคือปกติเราเคยอ่ะอ่ะเดี๋ยวปล่อยไปเดี๋ยวการเวลาก็จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นอันนี้ไม่ได้ คุณมีการมีงานอะไรทำ ก็ให้คุณนะต้องมีการวางแผนต้องมีการคิดทำนู่นทำนี่แล้วนะแล้วถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้คุณจะประสบผลสำเร็จนะองค์พระพิฆเนศก็พร้อมที่จะประทานพรนะครับอยู่ข้างๆนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวกับในเรื่องของ การเงินกันบ้าง นะการเงินของชาวผู้ที่เกิดวันอังคารนะจะมีทิศทางเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง นะ ผู้ที่เกิดวันอังคารคุณมีเกณฑ์ที่จะมีเงินนะครับได้มาทุกทางเลยได้มาจากอะไรบ้างแน่นอนได้มาจากชื่อเสียงเกียรติยศชื่อเสียงที่คุณเคยสร้างสมมาต่างๆสามารถทำให้คุณเนี่ยออกดอกออกผลเป็นเงินเป็นทองได้นะคุณมีเกณฑ์ที่จะเป็นที่รู้จักของคนหมู่มากนะ ช้างมอบพวงมาลัยก็แปลว่าชื่อเสียงเนาะนะมือถือ ดอกบัวนั่นหมายถึงว่าสติปัญญาของเราเองเนี่ยรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวที่เราถนัดเลยทำให้ตัวเราเองประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะแล้วก็ความเมตตานี่คือการโปรยเงินคือการให้ทานนะก็เปรียบเหมือนความรู้ความสามารถของเราเนี่ยที่เคยไปโชว์ศักยภาพโชว์ฝีมือให้คนอื่นเขาเห็นในลักษณะต่างๆเนี่ยก็จะตีกลับมานะให้เราประสบผลสำเร็จในลักษณะต่างๆนะก็ถือว่าการเงินของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยมีทิศทางที่หอมหวนมีทิศทางที่เป็นไปในทางที่ดีนะเอาละเดี๋ยวเราดูใบที่สอง นะได้โอ้โหดีมากเลยได้ไพ่โกบานะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาแบบง่ายๆไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้มาแล้วนะฮะเกิดจากความสามารถพิเศษของคุณนะครับบางคนเนี่ยทำนู่นทำนี่ทำอะไรไว้ทำทิ้งทิ้งไว้อะที่เคยทำไว้เนี่ยนะจะเริ่มออกดอกออกผลบางคนก็ ทำบางสิ่งบางอย่างก่อนหน้านั้นอาจไม่แสดงผลนะตอนนี้เริ่มจะกอบโกยสิ่งที่เราได้เคยทำมาแล้วเกี่ยวเรื่องคือการเงินงอกเงยในลักษณะต่างๆแล้วเงินเนี่ย จะได้มาง่ายนะครับมีเกณฑ์ที่จะหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะก็ยินดีด้วยนะครับนะกับชาว ผู้ที่เกิดวันอังคารนะหาถ้ามีโอกาสก็หาเงิน มีโอกาสไปสวดนะครับขอพรพระแม่ลักษมีนะครับแล้วก็ขอพรพระกฤษณะนะก็เพราะพระโกบาลเนี่ยก็คือพระกฤษณะตอนเด็กนะถ้าใครมีสายพยานเกี่ยวประมาณนี้ก็ลองไปขอดูนะก็ไม่ไม่รู้ก็เสิร์ชใน Google ดูก็ได้นะครับเห็นหน้าท่านแล้วก็ระลึกนึกถึงท่านนิดนึงนะครับก็มีโอกาสที่จะสำเร็จเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูใบที่สามนะความการเงินของคุณเนี่ยมีโอกาสได้จากหลอดกาบินะก็คือมาจากการเปิดคอร์สสอนอบรมสิ่งที่ตัวของคุณมีความชำนาญการในบางเรื่องบางราวนะถ้าเกิดมีใครมาซื้อความสามารถคุณให้ไปเทรนให้ไปทำนู่นทำนี่ไปอบรมไปอะไรคุณไปเลยนะเนี่ยแหละจะทำให้คุณได้เงินได้ทองเพราะหลอดกาบินัสเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการมีสติปัญญาดีมีการนำเสนอมีการพูดโน้มน้าวได้มีการนำศักยภาพของเราเองออกมาสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นในลักษณะต่างๆนะก็จะทำให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวในเรื่องของความรักนะความรักของชาวเอ่อของผู้ที่เกิดวันอังคารนะ จะมีทิศทางเป็นยังไงบ้างนะ เอาละ ผู้ที่เกิดวันอังคารได้ไพ่นะครับเอ่อหนุมานนะคือไพ่หนุมานเนี่ยเป็นไพ่เขาเรียกเป็นไพ่ที่แบบ เป็นไพ่ซื่อสัตย์ ต้องบอกเลย นะการที่มีพระสีดาการที่มีพระรามอยู่กลางอกของพระหนุมานเนี่ยนั่นก็หมายความว่าแน่นอนเรามีความซื่อสัตย์ให้กับคู่ครองให้กับความรักสำหรับคนที่เป็นคู่รักกันนะฮะ ที่หยอดความหวานให้กันมีความรู้สึกที่ดีให้กันในลักษณะต่างๆอันนี้คือจะเป็น ตัวหลักหัวใจสำคัญที่ทำให้ชีวิตคู่ของคนเกิดวันอังคารเนี่ยประสบผลสำเร็จนะต่อให้มีปัญหาเลิกลากันไปแล้วนะก็ยังสามารถกลับได้นะถ้าเรายังนึกถึงกันนะอย่างนี้ยังแปลว่าลมหวนได้นะ นะถ้าเกิดว่าตัวของเราเองนะพร้อมที่จะปรับปรุงสิ่งที่มันแย่ในอดีตคุณก็สามารถลมหวนกลับไปหาคนที่คุณรักอะไรต่างๆได้นะแล้วก็ปรับปรุงใหม่นะแล้วก็มีเกณฑ์ที่เขาจะ อภัยให้คุณด้วยเนี่ยการที่อยู่ในใจแล้วก็นะครับหน้าแดงเล่นดนตรีเนี่ยก็คือเป็นความสบายใจอยู่ในความกังวลอะไรประมาณนี้แต่มีเกณฑ์สำเร็จฮะนะก็ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ลมหวนสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะถือว่าโอเคแต่คุณต้องปรับปรุงนะสิ่งไม่ดีอะไรคุณก็ปรับปรุงนะแก้ไขสิ่งที่มันแย่ๆให้กลับมาดีขึ้นเอาละใบที่สองจะบอกว่ายังไงได้ไพ่เอ่อ <laughs> กายาตรีเทวีคือไพ่นี้เหมือนเหมือน คือคือเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่ายังไงเดียเอ่อ จับจุดอ่อนน่ะ จับจุดอ่อนคู่ครองเราได้ นะจับจุดอ่อนว่าเออแฟนเราชอบอะไรคนที่เราจีบเขาชอบอะไรเขาแคร์เรื่องอะไรเขาใส่ใจเรื่องอะไรเนี่ยคุณก็เติมตรงนั้นเข้าไปนะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จบางคนเนี่ยชอบในเรื่องของอ่าสมมุตินะผู้ชายชอบผู้หญิงที่ เอ่อชอบแต่งตัวดูดีสวยอ่าแต่ว่าเพิ่มจริงๆตัวเราเองเป็นคนแบบเรียบๆบ้านๆเนี่ย ทีนี้เราอยากจะให้เขารักเรา <laughs> เราก็ต้องแต่งตัวให้เขาหน่อยแบบเหมือนแบบเป็นการให้เกียรติกันบ้างอะไรประมาณนี้นะหรือบางคนเป็นภรรยาไม่แฟนไม่ชอบให้เราสุรุ่ยสุร่ายหรือใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยนะเราก็เราก็อาจจะไปคุยเนี่ยเดี๋ยวขอซื้อเท่านี้พอนะเดี๋ยวตรงนี้หยุดก่อนนะอะไรประมาณนี้คือเป็นการคุยปรึกษากันในลักษณะต่างๆเนี่ยคือไพ่เนี่ยเขาเรียกไพ่จับจุดอ่อนของคู่ครองเรานะถ้าคุณรู้ว่าจุดอ่อนของคู่ครองเราคืออะไรคุณก็มุ่งเข้าไปตรงนั้นนะเขาไม่ชอบอะไรเราก็อย่าไปทำเขาชอบอะไรเราก็ทำถ้าเราอยากจะให้เขารักเขาชอบอะไรเราทำแต่ถ้าเราอยากให้เขาเกลียดเนี่ย <laughs> เราก็ทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบนั่นแหละเขาเกลียดเราแน่นอนนะก็ประมาณนี้นะครับนะเอาละนะอีกใบหนึ่งเนาะ นะให้สามใบเลยจะได้อิ่มๆกันไปเลยนะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารเอาละได้ไพ่นรสิงห์เออไพ่นี้ไปต้องบอกว่าอย่างนี้นะคุณมีเกณฑ์ที่จะ ระเบิดแตก ระเบิดเลยล่ะนะฮะกับเรื่องราวที่คุณเคยเก็บกดมาในอดีตนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ นะครับก็คือ ก็ขอให้มีสติละกันนะครับเพราะไพ่นี้ไพ่นรสิงห์เนี่ยเป็นไพ่ที่ผ่าน ผ่านเรื่องราวมาทุกอย่างแล้วอ่ะ จนถึงขั้นสุดท้ายแล้วอ่ะจนถึงขั้นไม่ทนแล้วอ่ะนะเขาเรียกว่าระเบิดเลยนะก็คือพูดง่ายว่าถ้าคุณระเบิดเมื่อไหร่เนี่ยก็แตกเป็นแตกหักเป็นหักแล้วนะอันนี้ก็ลองพิจารณาชั่งใจดูนะครับนะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารแล้วคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวอยู่แล้วนะเอ่อกล้าแรงแข็งขยันเนี่ยให้ทายอังคารพออังคารได้พักนรสิงห์เนี่ย มักที่จะจบไม่สวยนะ เกี่ยวเรื่องของความรักแตกหักนะถ้ายังไงก็แล้วแต่ถ้ามันมีเรื่องมีราวอะไรกันยังไงก็ขอให้ประนีประนอมอารมณ์อร่วยนะเดี๋ยวผมเปิดใบแก้ให้ละกันนะว่าถ้าถึงขั้นแบบมันแตกหักแล้วทนไม่ไหวจริงๆเนี่ยเดี๋ยวดูซิว่าไพ่อยากจะเสริมแก้อะไรให้ให้หนักกลายเป็นเบาเนาะ โอเคนะครับเอ่อไพ่สุริยาเนี่ยคือ คือเป็นไพ่ลำดับนะครับขั้นตอนนะครับการสั่งการที่เป็นขั้นเป็นตอนนะครับนั่นหมายความว่าตัวเราเองถ้ามันถึงขั้นจริงๆเนี่ยเขาบอกให้คุณมองในระบบของกฎหมายนะ ถ้ากดคุณไปทำอะไรเขาแฟนคุณ คุณก็ให้นึกเสมอแล้วว่ากฎหมายมีนะบางทีอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยไปทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ก็ติดคุกนะอ่ะประมาณนี้แหละ ก็คือคือไพ่เนี่ยเป็นไพ่บอกว่าลำดับขั้นตอนทำอะไรไว้ก็จะได้อย่างนั้นนะ เออก็ขอให้มีสติแล้วกันนะบางทีผมเข้าใจอะว่าบางทีคนเกี่ยวเรื่องความรักเวลาตะบะแตกมันทำได้ทุกอย่างนะซึ่งซึ่งไพ่นี้บอกเลยว่าไม่คุ้มอ่ะนะไม่คุ้มนะครับนะก็เอาใจช่วยนะสำหรับคนที่ ร้อนๆตอนนี้นะนะครับเอาละนะครับนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชม หากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยได้ด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้า จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างนี้อาจารย์ก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับนะเอาละนะครับนะผมเกตุเก้าฮินดูทรสวัสดีครับ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ